เปิดบ้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อยู่ห้องแคบๆมาทั้งชีวิต ทิ้งสองพระเอกจบที่นาย เปิดบ้านใบเฟิร์นพิมพ์ชนก อยู่ห้องแคบๆมาทั้งชีวิต เรียกว่าเก็บเงินทั้งหมดที่ทำงานในวงการบันเทิง มาสร้างบ้านในฝัน เป็นของขวัญให้ตัวเองกับครอบครัว รวมมูลค่ากว่า แปดสิบ ล้านบาทสำหรับนางเอกสาวใบเฟิร์นพิมพ์ชนก หรือวิเศษไพบูลย์ล่าสุดเจ้าตัวได้ออกมาอัปเดตการก่อสร้าง รุกเป๊ะปัง โชว์เรียวขาสวยๆขณะนี้มีการก่อสร้างเป็นรูปเป็นร่าง ใกล้เสร็จสมบูรณ์ ให้เห็นความอลังการใหญ่โต พร้อมนำต้นไม้ลงปลูกในบริเวณพื้นที่รอบบ้าน อินสตาแกรมส่วนตัวด้วยแคปชั่นว่าวันนี้ลงต้นไม้แย้ว ท่ามกลางเหล่าคนบันเทิง รวมทั้งแฟนๆ แห่มากดไลค์คอมเมนต์แสดงความยินดีอย่างท่วมท้นว่าเก่งที่สุดค่ะ ของขวัญชิ้นใหญ่ในชีวิตเลย เก่งมาก ใบ ดีใจด้วยค่ะ เก่งที่สุดเลยค่ะ อลังการมาก ยินดีด้วยนะคะ คนเก่ง ล่าสุดก็เช่นกันสาวใบเฟิร์น ออกมาโพสต์ลงในอินสตาแกรมกับมุมบ้านหลังใหม่ ที่ในตอนนี้เห็นเป็นรูปเป็นร่างใหญ่โต อาสวยงาม บอกเลยว่าอลังการ ตั้งแต่ทางเข้าบ้าน ประตูทางเข้าบ้านคือใหญ่มากจริงๆ เพดานบ้านก็สูงโปร่ง น่าอยู่มากๆด้วย ท่ามกลางแฟนๆแห่กดไลค์พร้อมชื่นชมความสวยของบ้านและเจ้าของอาทิ บ้านสวยมากค่ะ เจ้าของบ้านก็สวยมาก เย่บ้านใกล้เสร็จแล้ว เบื้องรายนี้เก๋ดี บ้านสวย คนก็น่ารัก ช่างภาพก็หล่อ คนก็สวย บ้านสวยมากค่ะ บ้านสวยมาก รอดูคลิปเปิดบ้านใหม่อยู่จ้า สวย บ้านก็สวย คนก็สวย บ้านก็สวย สวยทุกตารางนิ้วเลยเป็นต้น นอกจากนี้เรื่องหัวใจก็เรียกว่า หลังเปิดตัวอย่างเป็นทางการว่ากำลังคบหาดูกันอยู่ สำหรับนางเอกสาวอารมณ์ดีใบเฟิร์นพิมพ์ชนก กับพระเอกสุดหล่อนายณภัทร ก่อนหน้านี้ได้เห็นภาพของทั้งสองคน เกี่ยวก้อยกันไปเที่ยวอังกฤษ สัมผัสอากาศหนาวๆ ภาพคู่โดยมีใบเฟิร์นเกี่ยวแขนเคียงข้าง นอกจากนี้ยังโพสต์ภาพคู่ขณะที่กำลังนั่งกินไอติม โดยที่ทั้งคู่ต่างสบตากัน มองกันอย่างหวานแหวว ซึ่งโพสต์ดังกล่าวของทั้งคู่ ต่างก็มีคนในวงการบันเทิงเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และล่าสุดเมื่อใบเฟิร์นและนายมีเวลาว่างตรงกัน ชื่นชอบในการออกกำลังกายด้วยกัน เล่นแบดมินตัน จึงเกี่ยวก้อยไปด้วยกัน พร้อมกับแก๊งเพื่อนสนิท ดูจากภาพคลื่นเคงเฮฮาสุดๆ และดูเอาจริงเอาจังกับการเล่นมากๆอีกด้วย ถึงแม้จะไม่ได้อยู่ทีมเดียวกัน แต่ก็แอบเห็นว่านายใบเฟิร์นแอบส่งสายตาให้กันปิ๊งปิ๊งอยู่หลายช็อตเหมือนกันนะเนี่ย